ค่ะ สวัสดี นะคะ ช่องผู้ใหญ่รัก Channel นะคะ ขณะนี้ก็จะมาถ่าย บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติให้กับ FC ได้รับชมกันนะคะ ว่าใน FC ได้ชมบรรยากาศที่สวยงามเป็นธรรมชาติ ที่ณโรงเหล้า สุรากันม้าแก้วมังกรนะคะ ซึ่งเป็น ธรรมชาติที่อยู่ในชนบท ตามชนบทก็มีอาชีพต่างกัน ในการประกอบอาชีพของตนเอง แต่ ส่วนมากแล้วจะเป็นอาชีพเกษตรกรรม ที่ทำตามฤดูกาลนะคะ ตามฤดูกาลอย่างเช่น ทำข้าวโพดทำข้าวบ้างนี้ค่ะ ถ้าทำข้าวโพดก็เป็นข้าวโพดแป้ง ซึ่งข้าวโพดแป้งก็มีหลายพันธุ์นะคะ อย่างเช่นพันธุ์779พันธุ์339ก็ ทำขายให้ พ่อค้า ซึ่ง ถึงเวลาเก็บเกี่ยวเราก็ไปขายให้ ในช่วงระยะเวลา ที่มีอายุของข้าวโพดนะคะ อย่างเช่นข้าวโพดก็ได้เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์นะคะ อาหารสัตว์เช่นอาหารหมูอาหารไก่ ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ คือตามชนบทเราก็ต้องอยู่ด้วยการทำเกษตรกรรมเพื่อให้ ครอบครัว เรา มีอยู่มีกินนะคะ ก็ มีอยู่มีกินในการเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว เป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละปี แต่ราย ได้ของเกษตรกรก็เป็นรายได้ ตามฤดูกาล ปีนึงก็จะได้ประมาณครั้งสองครั้งค่ะ เป็นรายได้ที่ คือไม่ค่อยจะ แน่นอนนะคะ ค่ะ ก็ดิฉันก็ขออนุญาตลง ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ